ก็ไม่รู้สถานะหัวใจตอนนี้ของคุณแม่สุด strong แอฟทักษอร โสดไม่โสด มีคนรู้ใจแล้วหรือเปล่า หรือกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่นะหลังก่อนหน้านี้ status ไอ จี ของสาวแอฟเหมือนคนกำลัง in love เลย และที่ผ่านมามักถูกแซวเรื่องความรักอยู่บ่อยๆ ทำเอาหลายคนสงสัยหนักมากว่า ใครกันเป็นตัวจริงของสาวแอฟกันแน่ และล่าสุดทิมพิธาก็ออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงสถานะหัวใจว่าเป็นแฟนตัวจริงของสาวแอฟหรือเปล่าเอ่ยเรียกว่าตั้งแต่แอฟทักษอรเปลี่ยน status โสดดูเหมือนจะเนื้อหอมแบบสุดๆ เพราะมีหนุ่มๆมาสารภาพว่าชอบอยู่บ่อยๆ แถมสาวแอฟยังถูกจับตามองกับความสัมพันธ์กับหนุ่มๆในวงการบันเทิง ทั้งนักแสดงหนุ่มต่อธนภพ ตีธนพล และหมอเหน่งสรัน รวมถึงถูกจับตามองความสัมพันธ์กับทิมพิธา นักธุรกิจหนุ่มและหัวหน้าพรรคก้าวไกล แถมยังมีแฟนคลับลุ้นอยากให้แอฟ return รักกับอดีตคนรักหมวดอ๋ออีกด้วย แม้ทั้งแอฟและหมวดอ๋อจะเลิกรากันไปหลายปีแล้ว และต่างคนต่างแยกแยะไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ทั้งคู่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีและความปรารถนาดีให้กันมาตลอด แต่แอฟก็ออกมายืนยันว่าหนุ่มๆหลายคนที่จับตามองและลุ้น return รักนี้ไม่ใช่ตัวจริงสักคนท่ามกลางชาวเน็ตที่สงสัยหนักมากว่าใครกันคือหวานใจตัวจริงของสาวแอฟกันแน่ และตอนนี้แอฟโสดจริงหรือเปล่า แถมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา น้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่แอฟหลุดปากกลางวงสัมภาษณ์ว่าแม่แอฟมีคนคุยแล้วจ้า แถมยังฝากไปถึงคนที่อยากจะมาคุยกับแม่แอฟอีกว่าหนูไม่ห่วงแม่ ขอแค่เป็นคนดีตามใจปีใหม่ และต้องฝ่าด่านถึงสิบด่านให้ได้ก่อน ปีใหม่ถึงจะให้ผ่านค่ะอีกทั้งในหลายๆรายการที่แอฟไปออกมักจะโดนแซวถึงเรื่องความรักอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงก่อนปีใหม่ที่มีหมอดูมาทำนายดวงให้แต่ละราศีล่วงหน้าพอถึงราศีของแอฟที่ทำนายเรื่องความรักทำเอาแม่แอฟออกอาการเขินแบบแปลกๆ ก็ไม่รู้ว่าอาการแบบนี้มีพิรุธอะไรหรือเปล่านะแถมใน Instagram ของแอฟมักโพสต์ status เหมือนคน in love เลย โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แอฟได้โพสต์สองรูป โดยรูปแรกเป็นรูปที่แอฟถ่ายกับพี่ชายสุดซี้ อั้มอธิชาติ และนัทมีเรียภรรยาของอ้ำ และรูปที่สองเป็นรูปที่แอฟถ่ายรูปกับแจ็คเก็ตที่อ้ำซื้อให้พร้อมแคปชั่นว่าทานอะไรก็หวานเมื่อทานกับคู่นี้ รูปสองกับแจ็คเก็ตที่พี่อ้ำซื้อให้ในฐานะที่ขาดความอบอุ่นทำเอาอ้ำอธิชาติรีบเข้ามาแซวแอฟทันทีว่าขาดความอบอุ่นจริงหรอ ยิ่งทำเอาหลายคนสงสัยหนักเข้าไปอีกว่าที่หนุ่มอ้ำแซวแบบนี้เพราะแม่แอฟมีใครมาให้ความอบอุ่นแล้วหรือเปล่า และคนที่ทำให้อบอุ่นจะใช่หนุ่มคนที่ชาวเน็ตเชียร์ก่อนหน้านี้หรือเปล่ารวมถึงนักธุรกิจหนุ่มและหัวหน้าพรรคก้าวไกลทิมพิธาที่มีข่าวกับสาวแอฟอยู่บ่อยๆก็ถูกจับตามองถึงเรื่องสถานะของแอฟว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าจนทิมก็ออกมาตอบชัดเจนว่าเรื่องที่มีข่าวกับแอฟทักษอรว่าเป็นแฟนกันนั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งชีวิตนี้ตัวเองโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลี้ยงแต่ลูกสาวน้องพี่พิมพ์วัยเจ็ดขวบแล้วก็หาเสียงเรียกว่าทิมพิธาออกมาตอบชัดแล้วว่าความสัมพันธ์กับสาวแอฟไม่ได้เป็นแฟนกันจ้าแล้วใครจะเป็นหวานใจตัวจริงของคุณแม่แอฟและตอนนี้แอฟโสดจริงหรือเปล่าทำไมถึงโดนแซวเรื่องความรักอยู่บ่อยๆงานนี้ต้องรอให้แอฟมาเปิดใจว่าเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูจริงหรือเปล่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ